น้องวอนยอง
น้องวอนยองลักษณะใบหน้าคือเป็น Asian look จัดๆเลย
แล้วถ้าพูดถึงทรงปากนะครับคุณหมอเพราะว่าทรงปากน้องวอนยองคือเป็นทรงที่แบบฮิตมากในปัจจุบัน
อืม อืม อืมเป็น cupid bow อ่ะเป็นการศรกามเทพที่มันค่อนข้างชัด
น้องซานะอันนี้ชื่อน้องซานะคุณหมอ
อ๋อ หน้าผากผู้หญิงจะต้องกลมมนกว้างและมีความพุ่งเนาะอืม
ผู้หญิงไทยเรามากตอนนี้น้องอิงฟ้าคือแบบนิยมมากคุณหมอไปคลินิกไหนก็คือแบบ
อืม อืมอืม
reference อยากได้แบบปากทรงอิงฟ้าจมูกทรงอิงฟ้าตาทรงอิงฟ้า
อ่า แต่ที่เขาดูเป็นไทยจ๋าเลยอะไทยเราจะแบบหลายๆคนจะชอบเติมหน้าผากชอบเติมหน้าแก้มเพื่อปรับให้มันเหมือนยุเหมือนอะไรญี่ปุ่นเกาหลี
แจฮยอนของเรา
นี่ก็เอเชีย
มีนามก็คือลูกรักพระเจ้าเขาบอกว่าทรงหน้าพระเจ้าคุณหมอทรงนี้
เออ เออจริงหล่อจริงอะ
หล่อไหมคุณหมอ
หล่อ <laughs> ถ้าหน้าเขาเรียวกว่านี้เขาจะดูสาวกว่านี้นะใบหน้าเขาอ่ะพระเจ้าเขาสร้างมาให้ดีมากเลยให้แบบ balance ดีมากเออแล้วเขาก็ควบคุมปริมาณไขมันและกล้ามเนื้อดีมากเออ
น้องลิซ่าของเราดีกว่า
ถ้าส่วนใบหน้าลักษณะ Asian look แบบ Asian look แบบจัดเลย
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่อง Gangnamclinic Thailand นะคะ วันนี้ออมนะคะมี topic เด่นเลยนะคะ ที่ทุกคนถามเข้ามาเยอะมากนะคะ ช่วงนี้เนี่ยมีคนที่เข้าคลินิกนะคะแล้วก็ถามว่าเฮ้ยอยากได้ ref นั้น อยากได้หน้าแบบนั้น อยากได้ปากแบบนี้ อยากได้โหนกแก้มแบบนั้นนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์กับคุณหมอมอสกันค่ะว่าทุกคนสามารถมีหน้าแบบนั้นได้หรือเปล่านะคะ
เอ อก็คือวันนี้เราจะเอาหน้าแบบคนที่แบบติดกระแสหรือติดความสวยติดอันดับ่โลกเนี่ยมาให้หมอวิเคราะห์เลยใช่ไหม
ใช ใช่ค่ะ ก็คือหลายๆ คนเนี่ยก็เป็นเหมือนกับว่า reference นะคะให้กับลูกค้าทุกท่านของกังนัมคลินิก เราก็เลยจะมาถามคุณหมอกันว่าลูกค้าทุกท่านของเราเนี่ยสามารถเป็นในแบบ ref ที่ลูกค้าต้องการได้หรือเปล่าค่ะ
แม่วันนี้มีหมดหรือเปล่าเกาหลีอังกฤษเยอรมัน
แน่นอน Asian ยุโรปในธีมไทยอะไรฉ่ำมาหมดนะคะ
เออ
วันนี้ไปกันเลย
ครับผมหมอมอสนะครับเป็นแพทย์ประจำอยู่ที่กังนัมคลินิกนะครับผม
โอเคงั้นเราเริ่มที่คนแรกแบบหนูเดินเข้ามาเลยว่าคุณหมอคะหนูอยากได้แบบหน้าแบบนี้วิเคราะห์ให้หน่อยว่าหน้าแบบนี้มันอะไรเด่นต้องทำยังไงถึงจะได้หน้าแบบนี้อ่ะเริ่มที่คนแรก
ครับ อืม อ่า อ่า
คนนี้คือกระแสฮิตมากคุณหมอน้องวอนยอง
อ๋อ
ศิลปินเกาหลีของเรา
วอนยอง อืมชื่ออะไรนะยองวอนอ๋อวอนยอง
วอนยองน้องวอนยอง
โอเคน้องวอนยองอ่ะก็ลักษณะใบหน้าเราแยกนี้ก่อนส่วนใหญ่เราจะแยกเป็นหลักว่าความชอบของคนไข้แต่ละคนจะชอบเป็นลักษณะที่เป็น Asian look หรือเป็น European ยุโรปอ่ะใบหน้าเขาจะค่อนข้าง project มาทางด้านหน้าแล้วผู้หญิงอ่ะเขาจะมีสัดส่วนใบหน้าที่ไม่ได้ละมุนเท่ากับคนเอเชีย
จะมีความคมความชัดเนาะถ้าเป็นยุโรป
คน ความคมความชัดและพุ่งกว้างของโหนกแก้มตัวเนี้ยกับความกว้างของ jawline ข้างล่างเขาอะผู้หญิงทางยุโรปอ่ะเขาจะมีความใกล้เคียงกันยาวสัก10เซนนะตรงนี้อาจจะยาวสัก8เซนแต่ถ้าเป็นเอเชียไม่ได้แล้วผู้หญิงจะต้องหน้าชอบลักษณะใบหน้าที่เป็นรูปไข่สมมติอันนี้10เซนน่ะตัวนี้จะอยู่ประมาณ6เซนทุกอย่างต้องละมุน
ต้องละมุนต้องแบบ
ทุกอย่าง ต้องละมุน
กัน
ต้องกลืนกันขมับโหนกแก้มต้องไม่มีรอยต่อแก้มตอบต้องไม่มีรอยต่อทุกอย่างจะต้องบรรจบจบกันเหมือนเป็นรูปไข่อ่ะ
อืม
และต้องเป็นขนาดไซส์หน้าที่ค่อนข้างพอดีนะครับอย่างเงี้ยน้องวอนยองลักษณะใบหน้าคือเป็น Asian look จะจัดเลยคือใบหน้าเป็นรูปไข่มากนะครับแล้วก็ลักษณะใบหน้าดูมีความเป็นเรียกว่า feminine คือเป็นความเป็นผู้หญิง สูงมาก มีความละมุนมากนั่นเอง จะดูลักษณะของขมับเขาโหนกแก้มเขา แก้มตอบเขา มันไม่มีรอยต่อชัดเจน แล้วดูในส่วนกลางของใบหน้าเขานะ สิ่งที่ทำให้เขาดูเป็นลุคละมุน ดูเป็นสาวแบบดูเป็นหวานขึ้นอีกนิดนึงคือลักษณะของหัวตาเขา ลากมาถึงปีกจมูกเขา ลากมาถึงมุมปากเขาอ่ะ มันค่อนข้างอยู่ใกล้เคียงกัน อย่างบางคนถ้าปีกจมูกกว้างออกไปเยอะ หรือปากกว้างออกไปเยอะ หรือคางก็ตามที่กว้างออกไปเยอะ มันจะทำให้ลักษณะใบหน้าดู strong ขึ้นนิดหนึ่งและอย่างเนี้ยทุกอย่างมันมาจวบเหมาะกัน ทั้งสัดส่วนครึ่งหน้าบน สัดส่วนครึ่งหน้ากลาง สัดส่วนครึ่งหน้าล่าง มันค่อนข้างเท่ากัน แล้วส่วนของกึ่งกลางใบหน้า หัวตานะครับ จมูก มุมปาก แล้วก็ความ point ความพุ่งของคางอ่ะมันอยู่ในเกณฑ์ที่มันค่อนข้างละมุนเรากำลังหวานพอดี ความละมุนของใบหน้ากลมกลืนกันค่อนข้างดี ไม่ได้มีตรงไหนเด้งโดดขึ้นมาชัดเจน
อ
ก็ถือว่าเป็น Asian look ที่แบบค่อนข้าง
ืม
popular ในปัจจุบันที่ทุกคนอยากเป็นอยากได้กัน
แล้วถ้าพูดถึงทรงปากนะครับคุณหมอเพราะว่าทรงปากน้องวอนยองคือเป็นทรงที่แบบฮิตมากในปัจจุบัน
อืม อืม อืมอืม อย่างปากบนปากล่างเนี้ยสัดส่วนสวย สัดส่วนตัวเลขที่เราใช้กันส่วนใหญ่จะเป็น1ต่อ 1.618 คือบนอะเล็กล่างใหญ่กว่าแค่นั้นเองเราคงไม่ได้เอามาทัดมาวัดหรอก1ต่อ 1.618 แต่มันเป็นตัวเลขที่แบบเป็นตัวเลขของความสวยอะง่ายๆคือล่างอะต้องใหญ่กว่าบน
เออ
แล้วในลักษณะของตรงกลางเขาอะเป็น cupid bow อะเป็นการศรกามเทพที่มันค่อนข้างชัด
ยังไงครับคุณหมอสอนกรรมเทพคืออะไร
เนี่ยเคยเห็นธนูไหมเวลากามเทพเขายิงธนูเนี่ยมันจะเป็นลักษณะ
อ่ะ
curve ขึ้นมาเงี้ยแล้วก็หักลงมาเงี้ยืหักมาเงี้ยหักลงมาเงี้ย
อ ม อ๋อ
อันนี้แหละเขาเรียกว่า cupid bow เป็นคันศรกามเทพ แล้วก็จับตรงกลางอ่ะเขาจะมีความอวบอิ่มเป็นติ่งนิดหนึ่งบางคนจะลักษณะเป็นแค่สันคมๆเฉยๆก็มีเดี๋ยวจะมีคนอื่นบอกว่าต้องมีแบบเป็นสันคมๆเฉยๆไม่ได้เป็นติ่งกลมๆแล้วข้างล่างปากจะมีความอวบอิ่มแบ่งโซนเป็นซ้ายเป็นขวานิดหน่อยแต่ไม่ได้แบบเป็นเชอรี่หรือเป็นลูกขนาดนั้นนะก็จะมีความแบ่งโซนด้วยมีตรงกลางกั้นนิดเดียว
อืม
ก็แล้วก็มีความมุมปากยกทางด้านข้างนิดหน่อยไม่ได้ยกแบบเป็นแมวขนาดนั้นก็ยกแบบกำลังดีอ่ะก็คือเป็น
อืม
Asian look
เราไปคนต่อไป น้องลิซ่าของเราดีกว่า
ครับผม
ให้คุณหมอประเมินหน้าน้องลิซ่าหน่อย
เราลิซ่าก็ลักษณะสัดส่วนใบหน้าลักษณะ Asian look แบบ Asian look แบบจัดเลยอะแต่ว่ามีความยุโรปเข้ามานิดหนึ่งเนื่องจากลักษณะของปากเขาอะเทียบกับน้องวอนยองเมื่อกี้เขาจะมีความกว้างมากกว่า
อืมอืม อืม
เห็นปะลองเทียบกับน้องวอนยองดิปากเขาจะดูแบบตะมุตะมิอะปากของน้องลิซ่าจะลักษณะที่ค่อนข้างมีความกว้างมากกว่านิดนึงใบหน้าสัดส่วนเขาอะตัวจมูกเขาอะ จะมีความกว้างกว่านิดนึงในตัวของสันนะ
ค่ะ
ในตัวของสันที่มีความกว้างกว่านิดนึงทำให้หน้าโดยรวมเขาดูมีความ strong ขึ้นนิดนึงอาจจะไม่ได้ละมุนอันนี้คือ
อืม
character ที่ทำให้น้องลิซ่าดูเป็น Asian look ที่มีความผสมผสานกับความยุโรปเข้าไปด้วยนิดนึง ถึงแบบเป็นที่โด่งดังของทั่วโลกทั้งนานาชาติก็ชอบ Asian ก็ชอบยุโรปก็ชอบอย่างปากอย่างที่บอกว่ามีความกว้างมากกว่าและไม่ได้มีความตะมุตะมิมากไม่ถึงว่าตัว
อืม อ่า
cupid bow ในรูปเนี้ยไม่ได้ชัดเท่ากับตัวน้องวอนยอง
อ๋อเออใช่มันจะไม่ชัดเท่าเนาะ
แล้วปากจะมีความลากเส้นยาวออกไปที่มากกว่าความ widening ของปากที่มากกว่า มันจะไม่ได้ดูแบบเล็กๆ แล้วก็ดูมีความแบบ cupid bow มีความเป็น curve
อืม
เป็นลักษณะของมุมปากยกที่เท่ากับน้องวอนยอง ซึ่งน้องวอนยองก็ไม่ได้เยอะเกินนะกำลังดี แต่ว่าอันนี้ก็คือมินิมอลกว่านั้นไปอีก
อืม
นี่คือลักษณะของปาก
อืม ทรงนี้ก็สามารถจะใช้หัตถการได้ใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ใช่ใช่ทำได้
อืม
แต่อยู่ที่เนื้อปาก ตั้งต้นเดิมของแต่ละคนนะ
อืม อืม
แล้วตัวของจมูกจะเห็นว่าหัวตากับปีกจมูกไม่ได้กว้างเกินเหมือนกัน แต่ลักษณะของจมูกเขาอะตั้งแต่ตัวฐานตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเลยอะที่อยู่ระหว่างหัวตาสองข้างมาถึงตัวเนี้ยมันจะดูมีความยาวกว่าน้องวอนยอง แล้วดูมีความสันที่คมชัดกว่าน้องวอนยอง
อืม
ถ้าดูด้านข้างอะซึ่งอันนี้ไม่มีภาพถ้าเป็นด้านข้างอะตัวสันที่เป็นตัว ตรงเนี้ย
ค่ะ
นูนๆขึ้นมาตรงเนี้ย เขาก็จะดูสูงกว่าน้องวอนยองด้วย ก็ทำให้เขาอะดูยิ่งลุกมีความ
อืม
ยุโรปขึ้นไปอีกนิดนึงใช่
โอเคเราไปคนต่อไปครับคุณหมอ
อ่ะ
น้องซานะอันนี้ชื่อน้องซานะคุณหมอ
อย่างของน้อง
ซานะ
ซานะเนี่ยเขาจะมีลักษณะของขมับที่เป็นส่วนเว้านิดนึง
อ่า
มีความ cheekbone ที่ค่อนข้าง ไม่ได้ใหญ่นะ แต่ว่ามันดูชัดขึ้นมาเพราะว่าเขามีความขมับ เว้านิดเดียว มีความแก้มตอบเว้านิดเดียว สัดส่วนโครงหน้าเขาเลยทำให้หน้าเขาแบบไม่ได้แบบเป็นไข่ซะทีเดียวอ่ะ
เออเออใช่มันจะมีความลึกๆนิดนึงเนาะ
ถูกมันจะ curve แตกต่างกันกับน้องวอนยองในเคสแรก แล้วดูลักษณะของตัวของปากเขา ก็จะมีความตะมุตะมิคล้ายๆ Asian look ของน้องวอนยองเหมือนกัน แต่เนี่ยกระจับที่หมอบอก ไม่เป็นลูกกลมๆไม่เป็นลักษณะของหยดน้ำเห็นปะอันนี้คือเป็นเส้นๆ ลักษณะอันนี้เขาก็จะทำให้ปากดูละมุนดูธรรมชาติ ดูเป็นคลาสสิกแต่แบบไม่ได้เป็นแนว Asian look แบบจัดๆก็ทำให้ใบหน้าโดยรวมเขาก็ดูกลมกลืน แต่ทุกเคสอะที่พูดมาทั้งหมดอะจะต้องมีอยู่บางอย่างที่เหมือนกันคือสัดส่วนใบหน้า หน้าผากผู้หญิงจะต้องกลมมนกว้าง และมีความพุ่งเนาะ
อืม
และจะต้องมีสัดส่วนใกล้เคียงกับครึ่งหน้ากลางในส่วนของสันจมูก สัดส่วนของปลายจมูกถึงปลายคาง แล้วก็ด้านข้างของหน้าจะไม่กว้างเกินไปของคนเอเชียเราจะมีความแอบเสียเปรียบของยุโรปนิดนึงอะยุโรปหน้าเขาจะพุ่งมาข้างหน้า
อืม
เอเชียหน้าออกข้าง
<laughs> เราจะดูเป็นแบบออกข้างๆบานๆไป
บางคนคือแบบรู้สึกแบบโอ้โหกังวลมากแต่โหนกแก้มใหญ่มากเนี่ย เราสามารถปรับพวกนี้ได้หมดเลย อาจจะไม่ต้องไปทุบโหนกแก้มบอกโอ้โหมันก็ฟิลเลอร์ก็กบแบบ
อืม
กบได้เนียนอยู่นะเนียนเนียนเยอะเลยนะบางคนหมอฉีดครึ่งหน้าคือคนไข้แบบก็ค่อนข้างตกใจแล้วว่าโหนกแก้มหายไปไหนอะยังไม่ได้ทุบเลย
อืม เหมือนทุกวันนี้ฉีดน้ำเหมือนทำศัลยกรรมครับคุณหมอ
มันสามารถทำได้ถึงขนาดนั้นแล้วใช่ครับ
อืม
เนี่ยอันนี้คือพื้นฐานคือสัดส่วนของใบหน้าบนกลางล่างต้องเท่ากันความ projection ที่มันควรจะต้องมีหน้าผากจมูกหน้าแก้มตรงนี้คางต้องมีมันถึงจะสวย
อืม น้องซาร่าจะมีความคางแหลมแหลมกว่าน้องวอนยองตรงนี้เกี่ยวไหมคะ
ลักษ ณะคำว่าคางแหลมมันมีหลายแบบบางคนแหลมแบบแหลมแบบแหลมมากอ่ะ
อืม
อันนั้นน่ะก็จะเรียกว่าแหลมจริงๆแต่บางคนเขาจะเรียกว่าแค่แบบละมุน
อืม อ่าละมุนดูละมุน
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าละมุนเฉยๆแต่ลักษณะของครึ่งหน้าล่างสัดส่วนความกว้างของ
อืม
กระดูกคางตรงเนี้ยมันอาจจะดูใหญ่กว่าและดูกว้างกว่าของน้องตัววอนยองเฉยๆแต่ว่าไม่ได้แหลมมากมายขนาดนั้นแค่เป็นตัวของคางที่กว้างกว่าดูสิคางคนนี้เขานิดเดียวเองแต่พอลองใช้
อืม
AI อ่ะทำให้คางเขาดูแบบใหญ่ขึ้นยาวขึ้นดิโดยที่แบบความพอยต์หรือความละมุนยังเท่าเดิมหน้าเขาจะเปลี่ยนเป็นอีกลุคหนึ่งจากดูน่ารักน่ารักตะมุตะมิจะดูเป็นลักษณะที่แบบ
เปรี้ยวขึ้นเนาะ
ค่อนข้าง อันนิดดึงใช่
นี่
น้อง JENNIE นะลักษณะถ้าใบหน้านะถ้าเป็นสัดส่วนของใบหน้านะหน้าผากกับจมูกเขาอะจะดูค่อนข้าง กว้างกว่าส่วนของครึ่งหน้าล่าง
อืม
ส่วนข้างบนเขาอะตัวเนี้ย จะดูแบบ
อ่ะมันจะมีความโหนกกว่าเนาะ
มีความโหนกมีความนูนมีความแบบดู project มากกว่ายิ่งตัวของแก้มอะหน้าผากยังไม่เท่าไหร่นะมาบริเวณของแก้มอะดูจากภาพนี้ดูจากมุมนี้นะเราวิเคราะห์เป็นภาพต่อภาพนะเขาจะดูมีความ project มากกว่าคนอื่นๆมากกว่าเคสก่อนหน้า มันเลยทำให้เป็นลักษณะเฉพาะของเขาที่แตกต่างกันออกไปแล้วลักษณะของครึ่งหน้าล่างอ่ะอันเนี้ยลักษณะก็ไม่ได้ยาวมากและไม่ได้ใหญ่มากจะไปคล้ายกับน้องวอนยองเหมือนกันปากก็เหมือนกันเลยแต่ว่าสำหรับหมอนหน้านี่เขาดูลักษณะเหมือนแบบจีนนะมีความมวยๆเนาะ
มีความผสม อืมมีความหมวย
อาจจะเป็นเพราะด้วยลักษณะของชั้นตาด้วย
อืม
แล้วเรื่องของ upper eyelid หรือหนังตาบนตรงเนี้ยที่มันดูมีความกว้างมีความห่างจากคิ้วที่มันมากขึ้น แล้วด้วยความที่แบบชั้นตาไม่ได้ชัดมากก็เลยลักษณะความสวยจะออกไปเป็นลักษณะหมวยๆนิดนึง
นี่มาส่วนผู้หญิงไทยเรามาตอนนี้น้องอิงฟ้าคือแบบนิยมมากคุณหมอไปคลินิกไหนก็คือแบบ
อืม อืม อืมอืม
reference อยากได้แบบปากทรงอิงฟ้าจมูกทรงอิงฟ้าตาทรงอิงฟ้าอะไรเงี้ย
อ่า ของ น้องอิงฟ้านะครับสำหรับหมอนะที่แบบหน้าเขาดูสวยแบบ ละมุนอ่ะเขาหมอมองที่ตาเขาก่อนตาเขาเปิดกว้างตาเขาโตนะครับขอบบนของตาดำนี่เห็นขอบล่างของตาดำนี่เห็นหมดเลยตาเขาค่อนข้างโตนะครับผมแล้วก็มีลักษณะของคิ้วอ่ะ
อืม อืม
คิ้วก็สำคัญนะ คิ้วเขาเป็นลักษณะที่แบบเป็นอาร์ช เป็นแบบโค้งขึ้นมาอย่างเงี้ยถ้าลักษณะยิ่งเราเป็นลักษณะโค้งลักษณะยิ่งมนสวยอ่ะมันจะยิ่งทำให้หน้าเราก็ยิ่งดูละมุนมากขึ้นอย่างผู้ชายอย่างเงี้ยคิ้วจะแบน
อืมค่ะ
คิ้วจะแบนและตรงแล้วตาจะไม่ใช่กลมโตแบบนี้ตาจะเป็นแนวแบบกระสวยอ่ะเป็น spindle คือตาผู้ชายตาผู้หญิงจะต้องกลมมนแล้วก็มีความยกของหางตานิดนึงแล้วก็ถ้ายิ่งมีผสมกับคิ้วที่มันเป็น arch ขึ้นไปด้วยอ่ะหน้าเขาจะยิ่งดูละมุนถ้าปิดดูแค่ตรงเนี้ย หน้าเขาจะดูละมุนแต่ที่เขาดูเป็นไทยจ๋าเลยอ่ะไทยเราจะแบบหลายๆคนจะชอบเติมหน้าผากชอบเติมหน้าแก้มเพื่อปรับให้มันเหมือนเหมือนอะไรญี่ปุ่นเกาหลี
อื ม อืมอืมค่ะ
จีนอย่างเงี้ยเนาะ ไทยเราจะมีความที่หน้าผากค่อนข้างไม่นูนอ่ะ มีความค่อนข้างตอบมีความค่อนข้าง
อืม
ไม่ได้แบนมากแต่ก็แบบมีความ strong นิดนึงแล้วก็จะมีเรื่องของขมับ
อืม
ที่มีความแบนไม่ได้นูนขึ้นมามากลองปรับน้องอิงฟ้าให้หน้าผากนูนแล้วลองปรับให้ขมับนูนขึ้นมาอีกดิมันก็จะไม่เหมือนน้องอิงฟ้าตอนนี้แหละ
ก็จะเป็นอีกคนไปเลย
ก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งอีกลุคหนึ่งไปแล้วซึ่งก็จะไม่ได้สวยแบบนี้แล้วนะ ก็จะเป็นสวยอีกแบบหนึ่งนะพูดถึงปากเนาะตัวของปากเดี๋ยวดูปากชัดๆดิ
อืม ฮิตมากคุณหมอปากน้องอีฟ้าคือเป็นทรงที่ฮิตมากเลยตอนนี้
ปากน้องอิงฟ้าน่ะจะเป็นลักษณะไปทางหน้าเขา Asian เนาะแต่ปากเขาอะสำหรับหมอจะไปทางยุโรปมีสัดส่วนบนล่างใกล้เคียงนะแล้วไม่ได้มีแบบคันศรกามเทพที่ชัด
อ่าใช่
แล้วไม่ได้มีมุมปากที่ยก
มันจะมีความแบบ
มากขนาดนั้น
เบิร์นขึ้นมานิดนึงเนาะ
ใช่ใช่ใช่คือมันทำให้มีความขัดแย้งกันบนใบหน้าอันเดียวกันซึ่งมันจะมีความกลมกล่อมออกมาในอีกลักษณะหนึ่ง มีความละมุนออกมาในอีกแบบหนึ่งลักษณะของโครงหน้าที่เป็น
อืม
Asian บ้างบางส่วนรวมกับปากที่มีความแบบเป็นยุโรปอย่างเงี้ย มีคางที่แบบมีความ
อืม
point เป็นแบบ Asian พอดีและมีความคมของ jawline ที่ไปทางยุโรปประมาณหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็เป็นสัดส่วนที่แบบทำให้น้องอีฟ้ามีลักษณะใบหน้าที่ออกมาสวยไปในอีกแบบหนึ่งก็ที่ไม่เหมือนใครเหมือนกัน
อืม อื ม คือจริงๆเราไม่ต้องดู Asian ทางหน้าก็ได้ใช่ไหมคุณหมอเราสามารถเอามาแบบ
ถูก ใช่ใช่
combination กันได้เนาะอ่านี่เลยคนแรก
คนไข้ผู้ชายส่วนใหญ่บางทียังแบบไม่ค่อยกล้าเปิดใจแต่หมอฉีดเคสผู้ชายไปเยอะพอสมควร
อืมแต่เดี๋ยวนี้ผู้ชายก็ดูเปิดใจกับหัตถการเยอะขึ้นนะคุณหมอ
เยอะเยอะเยอะผู้ชายอ่ะได้เปรียบนะไม่ถึงว่าถ้าปรับโครงหน้าจริงๆอ่ะได้เปรียบผู้หญิงในแง่ของว่าใช้ฟิลเลอร์ที่น้อย เพราะเราไม่ต้อง projection เยอะไงผู้ชายจะหน้าผากตุ๋ยไปทำไมืจะแก้มหน้าแก้มตุ๋ยไปทำไมจะแบบคางละมุนแบบพอยไปขนาดนั้นทำไมผู้ชาย
อืม อ ม
projection แค่ประมาณหนึ่งก็พอแล้วแค่แบบ
อืม
ไม่หว่ำเข้าไปอ่ะไม่หว่ำเข้าไปเป็นเสี้ยวพระจันทร์อ่ะให้มันแบบเสมออ่ะให้มันแบบ
อ่าอ่าอ่า
firm พอแล้ว
เราแค่เติมให้มันเต็มก็พออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่เพราะว่าบางคนแบบเว้าไปใช่ป่ะหมอต้องการเติมให้มันนูนขึ้นมาอย่างเงี้ยก็ใช้ฟิลเลอร์ประมาณนึงแหละถ้าเกิดผู้หญิงหมอต้องการสร้าง projection ให้มันละมุนอีกต้องสร้างขึ้นมาอีก curve หนึ่งอ่ะฟิลเลอร์เยอะกว่านะ
อืม อ๋อจริงๆคือผู้ชายทำง่ายกว่าผู้หญิงอีก
ทำง่ายกว่าคนให้ผู้ชายแล้วเปิดใจน้อยอ่ะก็จะต้องดูในเรื่องของสัดส่วนให้ละเอียดนิดนึงเพราะไม่ใช่ว่าฉีดผู้ชายแล้วหน้าเหมือนผู้หญิง
อื
<laughs>
ม
ส่วนใหญ่ต้องระวังในเรื่องของพวกนี้ต้องดูสัดส่วนดีๆ
อืม น้องวี BTS ก็เคยติดหนุ่มหน้าหล่อเหมือนกัน
ผู้ชายผู้หญิงเหมือนกันครับมันจะมียุโรปกับ Asian
ค่ะ
เวลาผู้ชายแบบผู้ชายอาหรับหรือแบบที่หน้าเขาดูแบบ strong มากๆอ่ะโหนกแก้ม10 เซนอย่างเงี้ย jawline เขา10 เซนเท่ากันเนี่ย ตรงเป็นสันเลยนะดู strong ไหม
อืมมันจะดูแบบ
บางคนมีสัดส่วนของคางคางเนี่ยคือตัวหลักที่บ่งบอกถึงความเป็นผู้ชายอีกอย่างหนึ่งเลยถ้าคางกว้างๆเหลี่ยมๆเหมือนซูเปอร์แมนอะ ที่เป็น
อืม
คนที่แสดงเป็นซูเปอร์แมนคางเขาเหลี่ยมมากแล้วเขามี
ค่ะ
dimple ตรงกลางด้วยบุบเข้าไปไงพวกเนี้ยทำให้บ่งบอกถึงความเป็นผู้ชายแล้วรอยต่อคางตรงเนี้ยเมื่อกี้บอกผู้หญิงมีเยอะดูไม่ละมุนใช่ป่ะผู้ชายมีเยอะยิ่งบอกถึงความ
อืม
strong ก็อย่างที่บอกว่าจะมีลักษณะผู้ชายก็แบ่งเป็น Asian เป็นยุโรปเหมือนกันเนาะมันจะมีความกลมกลืนกันในบางอย่างอย่างลักษณะเนี้ยคือเป็น
อืมค่ะ
Asian look แต่มีลักษณะผู้ชายต่อให้เป็น
อืม
Asian look จะต้องมีลักษณะของโหนกแก้มที่ค่อนข้างตรงผู้หญิงจะ slant นี้นะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายจะตรงนี้แล้วจะต้องชัด
อ่ะ
ตัวนี้เราต้องชัดอย่างของเขาเนี่ยมีความเป็นสันชัดถูกปะแล้วก็จะมีความ
อืม
jawline ผู้ชายต้องชัดไม่ย้วยยังหมอเนี่ย
อ่ะ
อ้วนไปหน่อยก็จะย้วยออกนิดนึง
อ่า
แต่ถ้าเกิดมีความเป็นสันชัดเขาจะบอกถึงความเป็น masculine มากขึ้นมีความเป็นชายมากขึ้น
เออมันจะดูคมเนาะ
มันจะดูคมนะครับสัดส่วนตัวนี้มันต้องรับกันระหว่างตัวของ jawline และตัวของโหนกแก้มมันจะเป็นเส้นขนานกันก็จะยิ่งดูเรียกว่าผู้ชายมากขึ้นอ่ะยิ่งดู
มากค่ะ
masculine มากขึ้นก็จมูกอ่ะเขาจะเรียกลักษณะเรียกว่าเป็น
อืม
aquiline nose ถ้ามองลักษณะเนี่ยตรงเงาตัวเนี้ยมันจะมีความบุ๋มไปนิดนึง
อ่าค่ะ
บุ๋มแล้วก็ตรงนี้จะเชิดขึ้นมาเป็นอย่างเงี้ย อันนั้นจะบ่งบอกถึงความเป็น
อืม
aquiline nose แต่ว่าเขาก็จะมีผสมกับ
อืม
ความเป็น Asian ทางของผู้ชายด้วยนิดหนึ่งในแง่ที่ว่าปีกจมูกเขาไม่ได้กว้างมากถ้าปีกจมูกเขากว้างมากกว่านี้เขาก็จะดู strong ขึ้นไปอีกแต่ตอนนี้มันก็คือรับกันพอดีกับหน้าเขาทั้งในเรื่องของคางในเรื่องของ
อืมค่ะ อื ม
jawline ในเรื่องของ cheekbone ที่เป็นโหนกแก้มในเรื่องของสันจมูกและความแบบกว้างของปีกจมูกมันก็เป็นความกลมกลืนกันอีกแบบหนึ่งใช่ใช่ใช่
ต่อไปอาขอเอเชียคนหนึ่งคุณหมอน้องแจฮยอนของเรา
นี่ก็เอเชียนี่ก็เอเชีย
อันนี้เขาเรียกว่ามีนามก็คือลูกรักพระเจ้าเขาบอกว่าทรงหน้าพระเจ้าคุณหมอทรงนี้
จริงหล่อจริง
หล่อไหมคุณหมอ
หล่อ อย่างเงี้ยอย่างตาเขาอะอย่างดวงตาเขาก่อนเลยนะเขาเป็น2ชั้นหนังตาบนนะเป็น2ชั้นแล้วตัวตาเขาอะจะมีความไม่ได้ spindle ขนาดนั้นนะเดี๋ยวจะมีรูปยุโรปให้ดูผู้ชายอีกลักษณะตา spindle จะเป็นอีกแบบอันนี้จะมีความ spindle บวกกับมีความ feminine ขึ้นนิดหนึ่งคือมีความ กลมโตนิดหนึ่งแต่ไม่ได้แบบ spindle แคบเล็กเรียวขนาดนั้น
ค่ะ
อันนี้ถึงความบอกถึงความอ่ะดูแค่ตา เขามีความละมุนแล้วกันเขาไม่ได้เรียกดู strong มีความละมุน
อืม แล้วมีความละมุนด้วยเนาะแบบ
คิ้วเมื่อกี้บอกผู้หญิงแล้วคิ้วต้องเป็น arch เนาะผู้ชายคิ้วต้องแบนคิ้วแบนไหม
ค่ะ
คิ้วมีความตรงนะ
อืม
แต่ตรงแบบมีเฉียงขึ้นนิดเดียวแต่ว่าลักษณะโดยรวมจะเป็นค่อนข้างเรียกว่าแฟตค่อนข้างแบนแล้วก็ลักษณะความห่างระหว่างเนื้อระหว่างตาบนกับคิ้วเขานิดเดียว
อืม
พวกเนี้ยยิ่งคิ้วตกๆหรือมีแบบความอย่างนี้หน่อยอ่ะจะยิ่งดูมีความเป็นผู้ชายแต่ผู้หญิงอ่ะมันควรจะเปิด
อ๋อ
ก็จะมีความเป็นละมุนความเป็นผู้หญิงที่มากขึ้นอีกอย่างหนึ่งคือสันหน้าเขาอะสัดส่วนตัวเนี้ยไม่ได้ strong เกิน10ไม่ใช่แบบที่หมอยกตัวอย่าง10เซน10เซนไม่ใช่เขาอาจจะแบบ10เซนแล้วเหลือสัก9เซน
อืม
แต่ก็มีความใกล้เคียงกันที่บ่งบอกถึงความ
อ๋อ
look man อะ look strong อะถ้าหน้าเขาเรียวกว่านี้เขาจะดูสาวกว่านี้นะก็คือเขา balance ใบหน้าเขาอะพระเจ้าเขาสร้างมาให้ดีมากเลยให้แบบ balance ดีมากแล้วเขาก็ควบคุมปริมาณไขมันและกล้ามเนื้อดีมากแล้วก็คางเขาเนี่ย ถ้าปิดอย่างเงี้ย เหมือนผู้หญิงไหม
ผู้หญิงมากอันนี้ค่ะคือไม่ใช่เหมือนน้องวีเมื่อกี้เลยนะ
ดูปากด้วยนะเหมือนผู้หญิงไหม
เหมือนผู้หญิงมากคุณหมอ
ผู้ชายปากจะมีลักษณะปากที่ค่อนข้างยาวกว่าผู้หญิงและลักษณะปากที่ค่อนข้างเนื้อน้อยกว่าและแบนกว่าและทรงจะไม่ค่อยมีจะทรงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ผู้หญิงอ่ะทรงจะชัดและปากจะต้องอวบอิ่มและปากจะต้องไม่ยาว จะดูเป็นผู้หญิงจัดจัดดูละมุนจัดจัดอย่างเงี้ยปิดอย่างเงี้ยผู้หญิงเลยอ่ะ
ใช่ผู้หญิงมาก
แล้วอีกอย่างหนึ่งทำให้เขาดูละมุนไปอีกทั้งที่เขามีใบหน้าที่เป็นผู้ชายในสัดส่วนอื่นคือคางเขาอ่ะ ก็ดูพอยนะดูไม่ได้กว้างดูไม่ได้แบบตัดแล้วดูไม่ได้ strong
อืม ไม่ตัดเลยเป็นพลอยมากคุณหมอ
ปิดหน้าไว้อย่างเงี้ย
อันนี้เหมือนคางน้องวอนยองเลย
ใช่ปิดหน้าไว้อย่างนี้เดียวไม่ออกนะผู้ชายผู้หญิงอะ
อื
แต่พอดูมากขึ้นดิเนี่ยเริ่มแล้วอ่ะเริ่ม
ม อ๋อพอเห็นตรงนี้เนาะเริ่มเนาะ
เห็นสันตอบตรงนี้ไหม
อ่าอ่า
เริ่มผู้ชายไหม
เริ่มผู้ชายแล้ว
นิดนึง พอปิดผมไว้อะโดยรวมเขาอะหน้าเขาหวานนะ
หวานมาก
หน้าเขาหวานและยิ่งถ้าเกิดตรงเนี้ยมันเล็กกว่านี้อีกอะที่เป็น jawline อะ
ค่ะ
มันก็จะยิ่งดูละมุนเป็นผู้หญิงมากไปอีก
ก็จะมีความเป็นแบบน้องวอนยองผสมพี่แจ็ค <laughs> ใช่ไหมน้องวอนยองผสมพี่แจ็คเรามากระโดดมาทางฝั่งยุโรปไปแล้วก่อนเนี่ยนี่คือหมอบอกนี่
เนี่ย masculine จัดเลย ดูดิคิ้วเขาติดกับตาไหม
ติดมากคือไม่มีช่องตรงนี้เลยคุณหมอ
คิ้วแบนไหม
แบนมาก
ร่องชัดไหมริ้วรอย
ชัดสุด
ถ้าเป็นความยุโรปเขาจะ อนุรักษ์พวกนี้ไว้เขาจะฉีดไม่ได้เยอะผู้ชายอ่ะ
ๆอ๋อใช่ยุโรปเขาจะดูแบบมีรอยแบบไม่ให้เหลือรอยเลยอะไรอย่างเงี้ยไหมเนาะ
ใช่เขาจะมีความรอยอยู่บ้างมีความแบบ wrinkle อยู่บ้างทำให้แบบเขาดูแบบมีความ strong แล้วตาเขาอ่ะอันนี้คือเป็นกระสวยเลย จะเป็นลักษณะแบบ spindle คือผู้ชายยิ่งมีร่องเยอะยิ่งดูผู้ชายอ่ะร่องคาง philtrum คอลัมน์ที่ชัดตรงเนี้ย ผู้หญิงมีได้นะแต่เยอะๆนะถ้าเยอะมันก็จะดูแบบแปลกๆนะ
ค่ะ อืม
จมูกเนี่ยที่สันดูสูงแล้วจมูกที่ดูมี septum ตรงกลางที่แยกซ้ายแยกขวาอันนี้คือแบบความแมนแบบขั้นสุดแล้วก็สัดส่วนหน้าระหว่าง cheekbone กับตัวของ jawline
โอ้มันชัดมากเลยเนาะมัน
มันชัดนะมันแทบจะ10 เซนกับ10 เซนเลยเนาะแล้วมีความตอบมีความเว้าทั้งขมับและทั้งแก้มตอบทำให้หน้าเขายิ่งดู
เออ
masculine มากตรงเนี้ยสมมตินะของหมอเนี่ยสมมติหมอไม่มีตรงกลางเลยใช่ป่ะ
อืม
หมอก็แค่ฉีดทั้งข้างฉีดทั้งข้างแล้วเอาอะไรก็ได้มากดตรงกลางไว้เพื่อให้ฟิลเลอร์มัน space มาหากันไม่ได้คางหมอจะเป็นแบบ dimpling ละ
อ่า อ๋อนี่คือเพิ่งรู้ว่าถ้ามีร่องตรงนี้คือจะดูแมนมากขึ้น
ใช่ก็ปรับได้ ใช่แล้ว jawline ก็ปรับได้หมดจะขอบ jawline แนวตั้งหน้าหูลงมาหรือขอบ jawline ที่ลากตรงไปเงี้ย เราก็ปรับได้หมดก็แค่เอาฟิลเลอร์ไปวางแต่การดีไซน์อ่ะก็จะยากเพราะเราต้องฉีดให้มันไม่เหมือนผู้หญิงไง
อ่า
ต้องฉีดให้คงความเป็นความผู้ชายไว้
ผู้หญิงที่เป็นแบบยุโรปบ้างขอประเมินหน่อยว่ามันจะมีความแบบ masculine ยังไงผู้หญิงยุโรปอย่างเงี้ย
เอมมาวัสันเนาะของเอมมาวัสันเนี่ยเขาอะดูน่ารักแล้วคนเอเชียชอบเยอะเพราะว่าเขาเป็นยุโรปแต่เขาดันหน้าโซนเอเชีย
เนาะคุณหมอ อืม
เพราะเขามีความละมุนกว่ายุโรปทั่วไปอย่างยกตัวอย่างที่แบบ ยุโรปชัดๆอะแองเจลิน่าโจลี่เงี้ย
อ่าจะยุโรปชัดมาก
ยุโรปชัดเลย แล้วส่วนใหญ่เขาก็จะไปทางยุโรปกันซะส่วนใหญ่เขาเป็นคนยุโรปอย่างเงี้ยเป็นยุโรปแต่ดันหน้าเหมือนเอเชีย
อืม อื
แต่มีบางอย่างที่แบบเขาก็ยังบ่งบอกถึงความเป็นยุโรปของเขาอยู่แล้วดั้งเดิมดูหน้าผากเขาสิ
ม
มีความกว้างมีความ project
อืม
แล้วก็ใบหน้าเขาสัดส่วนบนกับล่างไม่ได้กว้างมากที่จะทำให้หน้าเขาดู strong แล้วก็คางเขามีความละมุนแต่ไม่ได้
อืม
point เท่า Asian look ขนาดนั้นมีความกว้างนิดหนึ่งแล้วปากเขาอะ
อืม
Asian ไหม เป็น Asian ที่ยังไม่ได้ฉีด
อืมใช่เป็นแบบเหมือนทรงปากคนปกติเลยอ่ะไม่ได้แบบไม่ทำอะไรอ่ะ
ใช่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 ถ้ายุโรปเขาจะแบบอวบอิ่ม
อ่า
อ่ะอย่างอิงฟ้าปากยุโรป
อืม
จะมีความอวบอิ่มขึ้นจะมีความแบบ volume และสัดส่วนบนกับล่างอ่ะล่างใหญ่กว่าบนเยอะ
ตีเลย อืม
ก็จะยิ่งทำให้หน้าเขาอ่ะดูมีลักษณะของ Asian ที่ผสมเข้าไปคิ้วเขาอ่ะ จะไม่ได้มีความแบบละมุน Asian ขนาดนั้นคิ้วเขาจะมีความมี arch นิดนึงแต่อีกอย่างที่แตกต่างคืออะไรเขามีโกกคิ้วอ่ะที่ชัดนิดนึงแล้วมีความ space ตรงเนี้ยที่แคบ
อืม
ถ้าดู Asian หลายๆคนเขาจะกว้างเนาะแล้วคิ้วเขาจะเป็นขึ้นมาตั้งแต่หัวคิ้วเลย
ใช่ อ่าใช่
อันนี้เขาจะมีความด้านในที่ค่อนข้าง drop ลงมานิดนึงก็จะให้ความ strong ขึ้นในทางแบบยุโรป
อืม
สรุปคือเขามีใบหน้าที่ค่อนข้างมีส่วนผสมของ Asian look ที่เยอะขึ้นกว่ายุโรปทั่วไปเขาเลยมีความโดดเด่น สำหรับคนไข้ทุกคนนะครับผมเวลาเราอยากจะดูดีขึ้นอ่ะมันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วมันเสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวเราเองมันมีผลต่อการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะตื่นนอนไปทำงานไปเที่ยวนู่นนี่นั่นมันมีองค์ประกอบพวกนี้อยู่ในทุกขณะที่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่มันเป็นส่วนที่สำคัญมากใครต้องการทำให้ตัวเองดูดีขึ้นก็สามารถมาปรึกษาได้เลยโดยตรงโดยที่ทุกคนน่ะสามารถมี reference มาให้หมอดูได้ว่าแบบเราต้องการแบบไหนอย่างที่หมอวิเคราะห์ให้ดูแต่ละเคสเนาะเขาจะมีลักษณะ subunit เล็กๆย่อยๆของเขาที่แบบแตกต่างกันออกไปจะมีความสวยละมุนในคนละแบบทุกคนไม่เหมือนกันเลย
อืมใช
มันไม่มีใครเหมือน่กันเป๊ะมีแค่ความคล้ายในแค่บาง subunit เล็กๆเฉยๆแต่พอหน่วยย่อยๆมารวมกันใหม่มันจะเป็นคนคนใหม่เสมอ อย่างทุกคนอย่างเงี้ยทุกคนอย่างที่หมอบอกไปว่าตอนต้นคลิปทุกคนอยากสวยในแบบของตัวเองอะหน้าเราเนี่ยแหละพ่อแม่ให้มาแบบเนี้ยเห็นกันมาตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยทุกคนก็อยากให้หน้าตัวเองนี่แหละแต่ว่าดูสวยขึ้นเพราะถ้าลองให้เราไปเป็นคนอื่นจริงๆอะเหมือนที่แบบในภาพยนตร์หรือหนังหลายๆเรื่องทำกันอะมันก็ไม่ใช่ตัวเราหรอก
อืม
นะฮะฉะนั้นหลักๆคือเราสวยในแบบที่เราเป็นนี่แหละแต่เราก็เอา reference มาให้หมอดูด้วยจะดีมากๆเพราะหมอจะได้เข้าใจและทำให้ใกล้เคียงกับสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดเพราะว่าความชอบของเราอ่ะมันจะมาให้หมอเลือกให้ไม่ได้
อืม
หมอก็ชอบของหมอ หมอก็จะมีแบบที่หมอชอบคนไข้ก็จะมีแบบที่คนไข้ชอบมันก็จะแตกต่างกันก็จะไม่เหมือนกันฉะนั้นมี reference มาก็ดีพอลงตัวเสร็จปุ๊บเราก็จะมาดูว่าทำอะไรดี aesthetic ปัจจุบันเนี่ยสามารถให้ผลลัพธ์ได้ใกล้เคียงศัลยกรรมมาก
อืม
มากมากจริงๆหรือในบางอย่างศัลยกรรมยังต้องบอกว่าให้มาทำ aesthetic เลย
อ่า
เช่นพวกร่องคอนะครับบางคนหมอศัลยกรรมคนยังบอกว่าถ้าจะเอาให้คอตึงให้ร่องมันหายอ่ะดีสุดอ่ะ
อ่า
ถ้าให้เป็นร่องแบบไม่ได้ย้วยมากนะเป็นร่องเฉยๆตรงเนี้ยเป็นเส้นไงฟิลเลอร์ดีสุด
อืม
คุ้มสุดนานสุดเร็วสุดผลชัดสุดเจ็บตัวน้อยสุด downtime น้อยสุด มันมีของที่ดีที่สุดอยู่แล้วแต่ทุกหัตถการมันมีความเสี่ยง ฉะนั้นเวลาเราจะทำอะไรบนใบหน้าเราหนึ่งคือดูปัญหาให้ออกว่าปัญหาจริงๆคืออะไรเนาะบางคนมาอย่างที่หมอบอกอยากเติมร่องแก้มนะอยากเติม jawline ดูให้หมอลองดูก่อนแล้วลองคุยกันให้เข้าใจก่อนว่าปัญหาจริงๆอะ ที่มันเป็นจริงๆอะ คนไข้รู้หรือเปล่าแล้วคนไข้แก้มันยัง หรือถ้าคนไข้รู้อยู่แล้วค่ะแต่หนูไม่อยากแก้อ้าวได้ไม่เป็นไรแต่ต้องบอกให้รู้และให้เข้าใจนะบางคนรู้แต่ไม่เข้าใจ
อืม
หมอมีหน้าที่แนะนำให้รู้ให้ได้ว่าสิ่งที่ควรทำคืออะไรแล้วจะบอกทุกอย่างตามความจริงทั้งหมดว่าควรทำแบบไหนตาม step ตาม step จะไม่ต้องไปเสียเงินวนกันมาบางคนเสียตังค์เป็นล้านยังไม่ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการเลยถ้าเราคุยกันไม่ชัดเจนเราไม่รู้ปัญหาชัดเจนเราไม่รู้วิธีการที่จะไปแก้ถึงปัญหานั้นให้มันได้ชัดเจนอ่ะ มันก็ไม่มีทางได้ตามที่เราต้องการหรอก
และลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะที่กังนัมคลินิกเนี่ยเราให้ลูกค้าได้ปรึกษาคุณหมอฟรีเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่าลูกค้าสามารถสวยได้ด้วยความพึงพอใจ เพราะกังนัมคลินิกใครๆก็สวยได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ออมและกังนัมคลินิกไทยแลนด์ขอลาไปก่อนค่ะ และฝากทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องกังนัมคลินิกไทยแลนด์ด้วยนะคะ ครั้งหน้าออมจะไปทำอะไรหรือไปทำคอนเทนต์อะไรฝากติดตามด้วยนะคะ